โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้ฟอนต์ตัวหนังสือ Discord เราเนี่ย ฟอนต์ชื่อ Discord เราเนี่ย ให้มันเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ย เป็นแบบเป็นฟอนต์แบบเขาเรียกว่าตัวอักษรแบบลายมืออย่างอื่นในวันนี้นะครับ เนี่ยนะผมจะมาสอนนะ อ่ะ อันดับแรกนะ เราต้องเข้า Google ก่อนนะครับ เข้า Google แล้วเราก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ใต้หน้าคลิปนะ เนี่ย ขอโทษขอโทษ เว็บนี้มันชื่อว่า Font Generator Guru นะครับ Guru นะครับ อ่ะ ให้พอเราเข้ามาเสร็จใช่ไหมเนี่ย Type your text here เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเห็นไหมเนี่ย Type your text here ใช่ไหมอ่ะ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยนะว่าเราจะพิมพ์อะไร อย่างเช่นผมจะพิมพ์คำว่า easy vector อ่ะครับ อ่ะ นี่นะ มันก็จะมีฟอนต์เยอะๆเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็แบบจะมีแบบสวยๆ อันแบบเท่ๆ หล่อๆ คูลๆอะไรเนี่ย นี่นะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าเราอยากจะ copy นะครับ ให้เราเนี่ย เอาเมาส์มาชี้นะ อ่าดูนะ เอาเมาส์มาชี้ แล้วกดเข้าไปหนึ่งครั้ง อ่ะ เนี่ย เมื่อกี้มันจะขึ้น เห็นไหม มันจะขึ้นเนี่ย copy to clipboard เนี่ย เห็นไหม นี่นะครับ พอมันขึ้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปที่ Discord นะครับ แล้วเราก็ เอ่อแป๊บนึงนะ ผมขอไปหน้าหลักก่อนนะครับ หน้าหลักนะครับ เราไปที่ Discord ใช่ไหม เราไปที่ตรงนี้นะ เนี่ย เราไปที่ อ่า ตั้งค่าผู้ใช้นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ เรากดเข้าไป อ่า หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นตรง เป็นแบบนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ให้เรา อ่า เนี่ย มาที่ตรงนี้นะ ชื่อผู้ใช้นะครับ ตอนแรกๆเนี่ย ที่ท่านผู้ชมยังใช้อยู่เนี่ย มันจะเป็นชื่อแบบ อ้าว ชื่อที่ท่านผู้ชมแบบยังใช้ใน Discord อยู่ มันจะเป็นประมาณนี้ไง เนี่ย อันนี้คือผมสมมุตินะ มันก็จะเป็นแบบชื่อแบบฟอนต์จืดๆ ชื่อจืดๆเลยนะ อ่ะ อันนั้นน่ะ เรา เราก็กดมากดตรง เนี่ย มันจะเป็นแถบนี้ใช่ไหม เราก็มากดตรงนี้นะ เนี่ย กดแก้ไข อ่ะ เห็นไหม ชื่อ ชื่อผู้ใช้น่ะ เรากดนะครับ ไอ้ที่เรา copy มาแล้ว เราก็กด Ctrl V หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็กด Ctrl V หนึ่งเขาหนึ่ง หนึ่งเขาอะไร หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ แล้วเราก็กดใส่ password ที่เราจำได้นะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไป reset รหัสผ่านนะครับ อ่ะ ผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะ อ่ะ เสร็จสิ้น อะไรอ่ะ Your change your name or Discord to text fast อ๋อ มันบอกว่าผมไปเปลี่ยนชื่อ Discord มันเร็วเกินไปนะครับ อ่ะฮะ ก็นะครับก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็คือถ้าท่านผู้ชมกดเสร็จสิ้นอ่ะ มันก็จะได้ฟอนต์แบบประมาณนี้เลยนะ มันก็จะได้ฟอนต์ที่ท่านผู้ชมแบบตั้งไว้เลยนะเนี่ย อันนี้ของผมมันก็เป็นฟอนต์แบบนี้นะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย ไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้เนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นมันไม่เกี่ยวนะ มันไม่เกี่ยวนะ มันไม่เกี่ยวนะ มันเป็นแบบ ผมจะแทนตัวโอไง ปกติ อ่ะเดี๋ยวนะ คือปกติเวลาแบบ คือปกติชื่อช่องผมมันก็จะเป็นแบบเป็นตัวโอใช่ไหม อันเนี้ยใน Discord มันจะเป็นแบบ เป็นคำว่า เนี่ย เป็นคำ เป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่มันเหมือนตัวโอเนี่ย เป็นคำว่าโนะนะครับ อ่ะ แล้วก็กดปิดไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้ชื่อประมาณนี้เลยนะ อ่ะ ส่วนคนอื่นมีชื่อไหม นี่นะครับ เพื่อนผมนะครับ เนี่ย ฟอนต์ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะ เพื่อนผมนะครับ เนี่ย เห็นไหม ฟอนต์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อืม นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย